ทุกคนเคยเจอไหม เดินป่าอยู่ดีๆ ได้ยินเสียงกระซิบแว่วมา หิวจัง ผมนี่ขนลุกซู่ คิดในใจซวยแล้วเจอดีเข้าให้แล้ว รีบจำอ้าวเลยครับพี่น้อง วิ่งแบบไม่คิดชีวิต เสียงกระซิบก็ดังตามมาติดๆ เมื่อไหร่จะมีอะไรให้กินนะ ผมวิ่งไปสะดุดรากไม้ล้มกลิ้ง เงยหน้าขึ้นมาก็เจอคุณป้าขายส้มตำ แกมองหน้าผมแล้วถามหนุ่มมาทำอะไรแถวนี้ ป้าได้ยินเสียงเอ็งวิ่งมาแต่ไกล หิวข้าวเหรอ ผมเลยตอบ หิวสิป้า หิวส้มตำป้าเนี่ยแหละ ป้าแกหัวเราะ บอกว่านึกว่าผีป่าที่ไหน เอ้า สั่งเลย สรุปคือเสียงกระซิบที่ได้ยินน่ะ เป็นเสียงบ่นของป้าเอง ใครเดินป่าแล้วได้ยินเสียงอะไร อย่าเพิ่งตกใจกลัวนะครับ อาจจะเป็นแค่คนหิวข้าวก็ได้จำไว้ ห้ามหันหลังกลับถ้าไม่อยากพลาดส้มตำอร่อยอร่อย